สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ห้านะครับ พฤศจิกายนปีหกหก วันนี้จะวางแนวทางฮานอยนะครับให้ขอฮานอยเหมือนเดิมนะครับเนาะ วันนี้ก็วันอาทิตย์นะครับมาอัดคลิปสดเหมือนเดิม ก็คลิปพาน้องนนท์มาให้อาหารปลานะครับ มาปั่นจักรยานออกกำลังกายเหมือนเดิมนะครับเนาะที่สวนบางกระเจ้านะครับเนาะ ให้อาหารปลา ชมบรรยากาศสวยๆเหมือนเดิมนะครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิม ชมธรรมชาติสวยๆบ้านเรานะครับต้นไม้ใบหญ้าแม่น้ำลำธารเหมือนเดิม ก็เน้นไปที่แนวทางนะครับ เน้นไปที่แนวทาง ถือว่ามาเที่ยวก็ได้แนวทางไปด้วยในตัวเหมือนเดิม จะได้ไม่จำเจนะครับเนาะนานๆมองหน้ากันครั้งหนึ่งจะได้ไม่เบื่อนะครับเนาะ เน้นที่แนวทาง แนวทางก็ย้ำว่าเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดมีถูกมีผิดเข้ากันไปนะครับเนาะ วันนี้ผิดวันหน้าก็ว่ากันใหม่เหมือนเดิมสำหรับคนชอบตัวเลขนะครับ ไม่มีใครสามารถให้แนวทางถูกได้ทุกวันนะครับเนาะเป็นไปไม่ได้ ก็มีถูกมีผิด มีเข้ามีหลุดเข้ากันไป วันนี้ผิดวันหน้าก็ว่ากันใหม่นะครับเนาะ ก็ก่อนอื่นก็ดูผลเมื่อวานนะครับเนาะเมื่อวานก่อนวันที่สี่ที่ผ่านมานะครับเนาะรอบ ฮานอยรับเป็นฮานอยรวมนะครับตั้งแต่รอบห้าโมงถึงหนึ่งทุ่มนะครับ ชอบรอบไหนก็จับจัดรอบนั้นเลยนะครับ ชอบห้าโมงก็จัดชอบหกโมงก็จัด ชอบทุ่มหนึ่งก็จัดประมาณนี้นะครับเนาะ ที่ชอบทุกรอบก็จัดทุกรอบเลยนะครับ ประมาณนี้ขอฮานอยรู้ดีนะครับเนาะขอฮานอยรู้ดี ขอรัฐบาลไทยก่อนรอไปก่อนนะครับเนาะลงจะลงไปให้แล้วนะครับรัฐบาลไทยของบ่าวสารคาม ใครชอบก็หาหยิบจับลอตเตอรี่ได้เลยนะครับเนาะลอตเตอรี่ลงแผง ส่วนศึกเล็กก่อนนะครับเนาะศึกใหญ่ผ่านไปแล้ว ศึกเล็กนะครับศึกเงินร้อยเงินพันนะครับเนาะทีนี้ค่าเวลานะครับเนาะ รอศึกใหญ่ รอศึกเงินแสน ต่อไปนะครับเนาะ ก็ดูผลเมื่อวานนะครับรอบห้าโมงรอบพิเศษนะครับ สองตัวล่างก็เก้าสอง สามตัวบนก็แปดสามหนึ่ง เก้าสองกับแปดสามหนึ่งนะครับเนาะ เก้าสองเราก็ได้สองเก้าตัวกลับนะครับเนาะเป็นตัวเน้นเลยนะครับฟุกมากเลย สองเก้า เป็นตัวกลับนะครับ เป็นตัวเน้นเลยสามตัวบนก็แปดสามหนึ่งนะครับ แปดสามหนึ่ง แล้วก็ได้สามหนึ่งไปอีกเด้งหนึ่งนะครับเนาะฟุกได้สองเด้งเลย สองเด้งเลยนะครับเนาะ เสียดายนะครับหลักร้อยเขาเป็นแปดนะครับเนาะแปดสามหนึ่ง ของเราเป็นเก้านะครับเนาะของเราเป็นหนึ่งสามเก้านะครับเนาะเฉียดไปแต้มหนึ่งเงินได้โต๊ดนะครับเนาะเงินได้โต๊ดเสียดาย ถ้าหลักร้อยก็เป็นเก้าหรือเป็นสองก็คงได้ โต๊ดไปนะครับเนาะไม่เป็นไร สองเด้งครับเนาะฟุกเปิดหัวมาฟุกสองเด้งเลย หลังจากหยุดหลุดไปสองวันนะครับ จากหลุดไปสองวันก็ได้คืนมานะครับเนาะสองเด้งปลอบใจนะครับ ใครตามก็ดีใจด้วยนะครับเนาะ ส่วนรอบหกโมงนะครับรอบฮานอยปกติที่หลายคนเรียกกันนะครับเนาะ สองตัวล่างก็ แปดเจ็ดนะครับ สามตัวบนก็แปดห้าแปดนะครับเลขหาม แปดเจ็ดกับแปดห้าแปด แปดเจ็ดเราไม่มีนะครับเนาะแปดไม่มีสักตัวเลย แปดเจ็ดไม่มีแปดห้าแปดก็ไม่มีนะครับเนาะ ไม่มีเลย ห่างไกลความเจริญนะครับ ก็มาที่รอบทุ่มหนึ่งนะครับทุ่มหนึ่ง ที่รอบ วี ไอ พี ที่หลายคนเรียกกันนะครับเนาะ สองตัวล่างก็หนึ่งหก สามตัวบนก็หกหนึ่งสองนะครับ หนึ่งหกกับหกหนึ่งสอง หนึ่งหกเราไม่มีนะครับเนาะเสียดาย หกหนึ่งสองเราก็ได้ไปอีกเด้งหนึ่งนะครับเนาะ ได้อีกเด้งหนึ่งหกหนึ่งสองเสียดายนะครับหลักร้อยเขา เป็นหกนะครับเนาะถ้าเป็นเก้านะได้ตัวโต๊ดนะครับเนาะ เก้าหรือสามเนี่ยเป็นโต๊ดแน่เลยดวงไม่มีนะครับเนาะดวงไม่มีสามตัว หกหนึ่งสอง เราไม่มีนะครับ ได้เด้งหนึ่งนะครับเนาะก็ฟุกเมื่อวานได้สามเด้งไปใครตามก็ดีใจด้วยนะครับใครตาม ใครไม่ตามก็ชมเพื่อความบันเทิงเหมือนเดิมนะครับเนาะ แนวทางลงให้ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านเหมือนเดิม แนวทางฮานอยนะครับฮานอย ก็วันนี้วันที่ห้านะครับวันอาทิตย์ ใครสะดวกจดก็จดไว้นะครับใครสะดวกจดสะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิม ถ้าใครจดไม่ทันนะครับสำหรับคนที่สะดวกจดนะครับ ผมขึ้นโพยให้นะครับ กดหยุดคลิปก็จดได้เลยนะครับเนาะสำหรับคนสะดวกจดนะครับ กดหยุดคลิปหยุดคลิปก็จดได้เลย คนสะดวกแคปก็ง่ายแป๊บเดียวนะครับเนาะแป๊บเดียวสะดวกแคป ส่วน ขอฮานอยนะครับอีกคนหนึ่งก็ของเซียนทวีนะครับเนาะเบอร์โทรที่เคยให้ไว้นะครับเนาะก็ไลน์ไปขอได้เลยนะครับอีกทางเลือกหนึ่งนะครับของเซียนทวี เบอร์ไลน์เบอร์โทรที่ให้ไปนะครับเนาะ ที่จดไว้ก็ขอไลน์ขอได้เลยทุกวันนะครับไลน์ส่วนตัวได้เลยนะครับเนาะ ก็วันนี้ก็สะดวกจดจดไว้วันนี้เด่นสามเด่นหนึ่งนะครับ เด่นสามเด่นหนึ่ง จับคู่นะครับหนึ่งสองหนึ่งสี่ หนึ่งห้าสามหนึ่ง สามสี่สามห้า สี่สอง ห้าสี่ ทวนอีกครั้งนะครับวันนี้เด่นสามเด่นหนึ่งจับคู่ หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า สามหนึ่ง สามสี่ สามห้า สี่สอง ห้าสี่นะครับแปดคู่ แปดคู่นี้ก็ให้เน้นไปที่สามห้านะครับแล้วก็สามหนึ่ง หนึ่งห้า สามห้า สามหนึ่ง หนึ่งห้าเน้นให้สามคู่นะครับเนาะ สามหนึ่งก็เป็นตัวที่ออกเมื่อวานนะครับเนาะถ้าใครจำได้สามหนึ่งกับหนึ่งสองออกเมื่อวานนะครับวันนี้เอามาอีกนะครับบางคนบอกว่าเอามาทำไมแอดออกไปแล้ว ฮานอยไม่เหมือนชาวบ้านนะครับออกแล้วออกได้อีกนะครับฮานอย ใครเป็นของฮานอยรู้ดีนะครับเนาะบางวันตัวเดียวออกสามวันซ้อนก็มีนะครับเนาะ อย่างเช่น สองสามที่ผ่านมานะครับเนาะออกสามวันซ้อนเลย ถ้าใครจำได้นะครับเนาะ ก็มาที่ชุดสามตัวนะครับทีนี้ชุดสามตัวมีลุ้นสี่ชุด มีสี่สามห้า สี่สามหนึ่ง สี่หนึ่งห้า สี่ ห้าสองนะครับ ก็สี่ชุดนี้ก็ให้เน้นไปที่สี่สามห้า สี่สามหนึ่ง ก็สี่หนึ่งห้านะครับ ตามลำดับ ครบถ้วนนะครับทุกชุดสามตัวสองตัวนะครับฮานอยวันนี้นะครับเนาะวันอาทิตย์ เขาบอกว่าเสาร์อาทิตย์ชอบเบิ้ลก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับเนาะจะเบิ้ลหรือเปล่า ก็ขออย่างเดียวนะครับเนาะห้ามเบิ้ลนะครับเนาะ ออกธรรมดานะครับห้ามเบิ้ล ลำพังไม่เบิ้ลก็ลำบากนะครับเนาะสำหรับฮานอย ยิงเบิ้ลยิงหนักเลยนะครับเนาะเพราะว่าเราไม่ชอบเลี้ยงเบิ้ลนะครับ เบิ้ลมาที่ใดหงายหลังทุกทีนะครับเนาะ ห้ามเบิ้ลนะครับเนาะลุ้นอย่างเดียวครับลุ้นห้ามเบิ้ลประมาณนี้นะครับเนาะ ก็เหมือนเดิมนะครับท้ายคลิปงบน้อยก็เหมือนเดิม ตัวนี้ผมเน้นให้นะครับสามห้า สามหนึ่ง หนึ่งห้า สามห้า สามหนึ่ง หนึ่งห้าจัดไปเลยนะครับเนาะสามคู่นี้ใครชอบจัดได้เลย ใครชอบเหมือนผมนะครับเนาะถ้าไม่ชอบจับตัวอื่นได้เลยนะครับไม่ว่ากัน ใครบอก สองสี่ออกบ่อยสามสี่ออกบ่อยก็จัดได้เลย ห้าสี่ก็ออกบ่อยก็ จัดไปนะครับเนาะไม่ว่ากัน ถ้าไม่มีตัวชอบก็ข้ามไปนะครับก็ชมความบันเทิงรอพรุ่งนี้นะครับฮานอยมีทุกวันเลย ไม่ต้องใจร้อนก็ได้นะครับเนาะก็ฝากไว้คลิปนี้นะครับเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ